เลิกลาอดีตแฟน 3 ปี หลังจากนี้ไม่คิดมีใครใหม่ งัดหลักฐานโชว์ชาวเน็ตสงสัยไบร์ท วชิรวิชญ์กำลังซุ่มคบนางเอกดังคนนี้ไบร์ท วชิรวิชญ์ นิ้งชัญญา หรือจะเป็นคู่จริงสองภาพไปไหนมาไหนด้วยกันที่ทำชวนลุ้น ล่าสุดฝ่ายชายลงรูปรัวๆ เอ๊ะ หรือจะเปิดตัว โดนจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มาสักพักใหญ่แล้วสำหรับคู่ของพระเอกสุดฮอตไบร์ท วชิรวิชญ์และนักแสดงสาวนิ้งชัญญาว่ากำลังมี something อะไรกันหรือเปล่า หรือเป็นแค่เพื่อนร่วมแก๊งกันเท่านั้น หลังเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดก็เล่นเอาแฟนๆลุ้นกันอีกแล้ว หลังหนุ่มไบรท์ออกมาโพสต์ภาพขณะไปชมนิทรรศการศิลปะกับสาวนิ้งและยังมีสองนักแสดงเตตะวันกับนีสุวรรณมาศร่วมแก๊งไปด้วย แต่ก็ทำเอาคนอดโฟกัสโมเมนต์ระหว่างหนุ่มไบรท์และสาวนิ้งไม่ได้ งานนี้เล่นเอาทั้งแฟนคลับและชาวเน็ตคอมเมนต์กันสนั่นว่า หรือนี่จะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการหรือเปล่า บางรายก็คอมเมนต์ว่าคู่นี้คล้ายกันมาก ถ้าคบกันจริงก็เหมาะสมอย่างกับเนื้อคู่ แต่ก็มีอีกด้านมองว่าน่าจะเป็นแค่เพื่อนในแก๊งเดียวกันที่ไปเที่ยวพร้อมกันเฉยๆ บรรดาขาเผือกจับสังเกตความสัมพันธ์ของดาราหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์ชีวอารี กับนางเอกสาวนิ้งชัญญา สงสัยกำลังซุ่มคบกันหรือเปล่า หลังเจอหลักฐานสำคัญ พร้อมงัดภาพหลักฐานโมเมนต์ต่างๆของทั้งคู่มาโชว์ แถมงานนี้ชาวเน็ตเดาๆว่า หรือทั้งคู่นั้นจะเป็นมากกว่าเพื่อนกัน บางส่วนยังเอ่ยชมว่าทั้งคู่นั้นมองแวบๆก็แอบมีความน่าคล้ายกันอยู่ โดยข้อมูลดังกล่าวนั้น เริ่มจากที่ไบรท์ไปต่อยมวย และเห็นว่ามีผู้หญิงอยู่ในเฟรมด้วย เมื่อเลื่อนดูอีกฝั่งพบว่าสาวนิ้งนั้นสวมใส่ชุดสีเทาแบบเดียวกับสาวปริศนาในรูปของไบรท์ต่อมาเป็นภาพของนิ้งที่งานอาร์ตแกลเลอรี่แห่งหนึ่ง และเมื่อตัดไปที่ Instagram Story ของไบรท์เจ้าตัวก็ลงภาพที่เดียวกันใน Instagram ของไบรท์และนิ้งได้แชร์ภาพของการ์ตูนเรื่องเดียวกันไบรท์คอมเมนต์ใต้โพสต์ของนิ้งชมว่าสวย แม่ของไบรท์ถ่ายภาพคู่กับนิ้งพร้อมทั้งแท็กภาพดังกล่าวไปหาลูกชายและฝ่ายหญิงด้วย และสุดท้ายนิ้งได้แชร์เพลงใหม่ของไบรท์ลง Instagram Story ของตัวเอง พร้อมทั้งแปะสติกเกอร์รูปดาวน่ารักน่ารักอีกด้วย